เห็นผลกับตัวเองนะคะ เพราะว่าลองทำอยู่ 2 สัปดาห์นะคะ จากค่าสายตานะคะ 300 กว่าค่ะ ลดเหลือ 270 สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะ วิธีนวดตา บริหารกล้ามเนื้อตานะคะทำให้การมองเห็นชัดเจนมากขึ้น ซึ่งแบบรู้ได้เลยว่ามีผล เพราะว่าเราไม่เคยบริหารสายตาเลยนะคะ เรามีแต่ใช้นะคะเอาล่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้แหม่มปรับมาจากท่าฤาษีดัดตนด้วยนะคะ เริ่มท่าที่1กันก่อนเลยนะคะ ถูขึ้นลง 5 ครั้ง ทำแบบนี้ 2-3 ครั้งได้เลยนะคะ สลับรอบกันไปก็ได้นะคะ ท่าที่2ค่ะ นวดบนด้านบนของตานะคะ คือกรอบตาบน ใต้คิ้ว โครงกระดูกอะค่ะ เป็นส่วนของกระดูกขอบตาบนนะคะ ไล่ออกจากด้านหน้าหัวตาขึ้นไป เรียบไปด้านหลังหางตานะคะ กดแค่สบายๆ 5 ครั้ง ด้านล่างค่ะ กด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ด้านล่างเนี่ยเราไม่ได้ใช้ครีมหรือว่าไม่ได้ใช้ตัวกัวสานะคะ แบบแนะนำให้ใช้วิธีกดเอานะคะ เราจะได้ไม่เป็น ริ้วรอยใต้ดวงตานะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ มาถึงตรงนี้ก็คลึงนะคะ ตรงขมับนะคะ ช่วยให้กล้ามเนื้อตรงนี้ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็สบายด้วยค่ะ ด้านบนนะคะ ทำเป็นฟันปลาแล้วก็ดันขึ้น ฟันปลาดันขึ้น แล้วก็มารวมกับท่าเสยผม ในท่าฤาษีดัดตนนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณศีรษะได้ดีขึ้น ก็กรอกตาค่ะ ตาไปด้านซ้าย ตาไปด้านขวา แล้วก็บนล่างนะคะ เฉียงค่ะ เฉียงขึ้น เฉียงลง เฉียงขึ้น เฉียงลง อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็กรอกตาค่ะ เป็นวงกลมนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะกรอกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงส่วนคอนะคะใช้จมูกวาดเป็นวงกลมนะคะ กลับไปด้านขวาค่ะ แค่ทำแบบนี้ค่ะทุกวันเลยนะคะถ้ามีเวลาว่างก็ทำได้เรื่อยๆนะคะถ้าสมมติว่าเราจะทำเป็นประจำอาจจะทำเช้าหรือเย็นได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง KruMam Studio เราจะหาสาระดีๆและเป็นประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ สมุนไพรไทยมรดกไทยมรดกโลกค่ะ